บรรพบุรุษของเรา ได้ สืบสานสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัย กรุงสุโขทัย มาจนถึง กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี มาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ สืบสาน วัฒนธรรม ให้อยู่คู่กับเราชาวพุทธชาวไทยตลอดไป ทางวัดสุทธาวาส ก็ได้สืบสานตำนานพระพุทธศาสนาอันนี้ไว้ เช่นเดียวกัน รักษาซึ่งวัฒนธรรมประเพณี วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ซึ่ง เราชาวพุทธนั้น ได้ทราบและเข้าใจเป็นอย่างดีมหาชาตินี้ มีเฉพาะในศาสนาพุทธเราเพียงศาสนาเดียวเท่านั้น ที่เราชาวไทย นะ ได้ฟังกันมา ตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานีดังที่กล่าวมา เพราะ มหาชาตินี้ นะเป็นการ สอนให้เรานั้น มีความเสียสละ ไม่เห็นแก่ตัว ดังสำนวนไทยที่ว่า คอยสอดคอยส่องคอยมองคอยเมียง บ้านใกล้เรือนเคียงคอยเรียกขาน ไต่ถามยามทุกข์เข้าสุขเข้าสารขาดเหลือเจือจานกันด้วยน้ำใจ เมตตาปราณีมีความเอื้อเฟื้อ พลิกอยู่เรือนเหนือเกลืออยู่เรือนใต้ พี่ให้ไก่มาน้องเอาปลาไปวิสัยคนไทยย่อมมีเมตตา ถึงแม้ว่า น้ำจะท่วมญาติโยมทั้งหลายก็ยังมั่นคง นะไม่คลอนแคลนเรียกว่ามีศรัทธาไม่หวั่นไหว ทางวัดสุทธาวาสนะได้สร้างถาวรวัตถุ หลายอย่าง นะเช่นศาลาการประเรียน นะศาลา นะธรรมสังเวชและก็ นะ บูรณะศาลาหลังเก่าซึ่งใช้โทรศัพท์เป็นจำนวนมาก อีกหลายๆอย่างนะซึ่งหนึ่งปีได้มาพบกับญาติโยมทั้งหลายครั้งหนึ่งก็มีความเปลี่ยนแปลงไป นะโดยตลอดนี่ นะพระเดชพระคุณท่าน พระอธิการสุนทรเจ้าอาวาสนำพาโยมญาติทั้งหลาย ได้สร้างบุญกุศลกันอยู่โดยตลอดนะการจัดให้มีเทศมหาชาตินี้ก็เป็นการรักษาซึ่งวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามเอาไว้ มิให้สูญไป ได้เพิ่มพูนบุญบารมี มหาชาตินี้กล่าวได้ว่าเป็นบุญที่พิเศษ เป็นบุญดี 5 ส 1เป็นบุญสละ 2เป็นบุญสาระ 3เป็นบุญสามัคคี 4เป็นบุญศักดิ์ศรีและ 5เป็นบุญที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่บอกว่าเป็นบุญสละนั้นหมายความว่าญาติโยมทั้งหลาย มาฟังเทศกันนะโยมก็ต้องเสียสละเวลามาฟังเทศอย่างน้อยนะก็นั่งฟังเทศกัน นะ 2-3 ชั่วโมง นะนี่ถ้าไม่เสียสละแล้วโยมมาฟังเทศไม่ได้หรอกนะนอกจากนั้นยังเสียสละจตุปัจจัย บูชาธรรมติดกันเทศกันทั้ง13 กัณฑ์ 1,000 พระคาถา เงินที่ญาติโยมทั้งหลายได้บูชาธรรมติดกันเทศนะทางวัดก็จะนำไปนะสร้างถาวรวัตถุภายในวัดนะศาลาการเปรียญและ อีกหลายๆอย่างนะซึ่งญาติโยมทั้งหลายก็คงที่จะทราบเป็นอย่างดี นะซึ่งทางท่านเจ้าวาดได้นะ บอกกับญาติโยมเป็นระยะระยะในส่วนนี้ ดังนั้น นะ ญาติโยมทั้งหลายได้เสียสละเวลาเสียสละจตุปัจจัยมาติดการเทศบูชาธรรมก็ชื่อว่าเป็นบุญสละ เป็นบุญสาระหมายความว่าฟังเทศมหาชาติย่อมได้ข้อคิดหรือสาระอันเกิดจากการฟัง ถ้าจะถามว่าเวสสันดรสอนอะไรแก่เราบ้างตรงนี้ นักปราชญ์ท่านเฉลยว่าสอนความเป็นพ่อที่แท้ แม่ที่ถูกลูกที่ดีสามีที่น่าเสน่หาภรรยาแม่ศรีเรือนเพื่อนกัลยาณมิตร บรรพชิตที่น่าเลื่อมใสเป็นต้นนี่เรียกว่าเป็นบุญสาระ บุญ สามัคคีก็คือ ความสามัคคีบังเกิดขึ้นนะเรียกว่าญาติโยมร่วมด้วยช่วยกันจัดให้มีเทศมหาชาติในแต่ละปีแต่ละปี ถ้าขาดความสามัคคีแล้วนะจัดให้มีไม่ได้อย่างแน่นอน บุญศักดิ์ศรีนะมหาชาตินี้มีเฉพาะในศาสนาพุทธเราเพียงศาสนาเดียวศาสนาอื่นไม่มีเทศมหาชาติญาติโยมทั้งหลายบุญศักดิ์สิทธิ์ความขลังความศักดิ์สิทธิ์มีพลังอยู่ในตัว น้ำมนต์ในบริเวณพิธี นะการเทศมหาชาตินี้ก็ถือว่า เป็นน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะผลหมากรากไม้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็ถือว่าเป็นมงคลทั้งนั้นนี่จึงบอกว่าเป็นการเพิ่มพูนบุญบารมีโดยเฉพาะทานบารมีที่พระเวสสันดรได้ทรงบำเพ็ญให้เป็นไปแล้วก่อนที่จะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่จึงบอกว่า ได้เพิ่มพูนบุญบารมี นะอีกประการหนึ่งนั้นได้แสดงออกซึ่งความสามัคคีในหมู่คณะ ญาติโยมทั้งหลายชาววัดสุทธาวาสนะมีความสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะ วัดมีอะไรญาติโยมก็ช่วยนะโดยตลอด อันนี้แหละท่านบอกว่าความสามัคคีอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นศาลาการประเรียนใช้ทุนทรัพย์ หลายสิบล้านบาทนะแต่โยมญาติทั้งหลายก็ช่วยกันบริจาคมากบ้างน้อยบ้างตามกำลังศรัทธานี่เพราะความสามัคคีของญาติโยมทั้งหลายชาววัดสุทธาวาสแห่งนี้ ดังนั้นการจัดให้มีเทศมหาชาติในแต่ละปีแต่ละปีโดยเฉพาะปีนี้จึงบอกว่าเป็นการสืบสานตำนานพระพุทธศาสนา ได้รักษา และ สาธุชนทั้งหลายได้ยังบุญยังกุศลให้บังเกิดขึ้นแล้วณ สถานลานบุญของวัดสุทธาวาสแห่งนี้อิโตปรังเบื้องหน้าต่อจากนี้ไป ก่อนที่จะได้เข้าเนื้อหาสาระในการชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาในมหาชาติเวสสันดรชาดกแบบประยุกต์13 กัณฑ์ 1,000 พระคาถาเพื่อเป็นการประหยัดเวลาและให้เกิดประโยชน์แก่ญาติโยมทั้งหลายเบื้องต้นนี้ นะเพื่อความรื่นเริงบันเทิงใจที่จะเกิดขึ้นแก่ญาติโยมทั้งหลายก็จะได้อวยชัยให้พรญาติโยมกันไปแหล่เสียก่อน นะหลังจากจบแหล่พรแล้วก็จะได้เข้าเรื่องสืบต่อไป
จำเริญนะ พร มาตอน พบกันขอให้ ทุกท่านจงสม ประสงค์ขอให้ อายุของโยมบรรลุยืนยงให้สม ประสงค์ครั้งที่เจตนา
ขอ ให้ทุกท่าน ในที่นี้ ขอให้ทุกท่าน ในที่นี้ จงสุขนาเปลมปลี และหันสา รามรวยทรัพย์ นับมาคณา โรคโรคัง อย่าแผ่วพาน
ให้มี เงินทอง รวยกันเป็น เศรษฐี ถูกรถ เตอรี่ รวยหลายหลายล้านคนใช้ หลายคน นาบุญช่วยดล บันดาลให้รถยนต์ ยวดยานสำราญอุรา
เรือนหลายหลังโอตัง เป็นเติกนั้นรวยที่รึกให้สมนึก สมนา เพื่อนบา นับถึง ขึ้นเจอ เลอชาก็เรียกคุณนายคุณนางเพราะว่า รำรวย ด้วยอา ตมะเป็นบทรักโคดมก็มีเจตนารมณ์ มาเทศวันนี้ชี้ช่องบอกเช่นนะให้เห็นภายสี ว่าต่อ แต่นี้จะไม่เสียกา
เนื้อจงเร่ง เอาสมบัตินามฟังไว้ในพระศาสนา ให้เป็นแก่นสารแบ่งทรัพย์ให้ได้สี่ส่วน ให้ได้ประมวลเท่ากันส่วนนี้ส่วนนั้น พอ
นะ